สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูกับแกล้มค่ะ ก็คือลาบหมูทอดนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ยากเลย แถมวัตถุดิบก็มีไม่เยอะ แล้วก็ไม่หลายขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือหมูสับค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือผักชีฝรั่งนะคะ ที่เราได้ซอยไว้แล้วค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือหอมแดงที่ซอยแล้ว แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ที่เราใส่ไปก็คือข้าวคั่ว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปสัก2ช้อนชา เติมน้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ลงไปสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่หอมซอยลงไปค่ะ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ใบมะกรูดหั่นซอยค่ะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ส่วนผสมและอัตราส่วนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะใส่อะไรเท่าไหร่นะคะ ให้เพื่อนๆลองชิมดูได้ค่ะ ชิมแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพราะว่าไม่เป็นไรค่ะ มันไม่อันตรายนะ ส่วนรสชาติในการลาบครั้งนี้นะคะ แอดมินใช้วิธีการชิมค่ะ แล้วก็เอารสชาติที่แอดมินชอบนะคะ ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าไปก่อนค่ะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างก็ได้แล้วค่ะ รสชาติก็ได้แล้ว เราจะทำการปั้นเขาเป็นลูกๆนะคะ ก็ปั้นให้เป็นลูกเล็กๆ หรือว่าให้เป็นเหมือนลูกชิ้นนะคะ ให้เป็นพอคำค่ะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับวันหยุด 4 วันที่เพื่อนๆได้หยุดลงไป ได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ แอดมินก็ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ มา 2 วันแล้ว ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนๆได้รับชมต่อๆกันเลยนะคะ วันนี้ให้ชมกันเลยค่ะ 2 คลิป ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นกับข้าวง่ายๆ กับแกล้มง่ายๆ อาหารบ้านๆนะคะ พร้อมที่จะ แนะนำสูตร แล้วก็แนะนำวิธีทำง่ายๆให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นลาบทอดครบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปทำการทอดกันค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณนะคะ ใช่ค่ะ ขั้นตอนนี้เราต้องทอดใบมะกรูดก่อนค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ใส่ใบมะกรูดลงไปทอดค่ะ ก็ขั้นตอนนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ทอดพอแค่ใบมะกรูดกรอบค่ะ ตอนนี้ใบมะกรูดก็ทอดกรอบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดลาบกันเลยค่ะ เริ่มจากกระทะที่แล้วนะคะ เอาใบมะกรูดออก แล้วน้ำมันก็เริ่มร้อนค่ะ เราก็เอาลาบลงไปทอด ไฟที่เราใช้นะคะ ใช้เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ เพื่อที่จะค่อยๆทอดให้ลาบข้างในเขาสุกด้วยค่ะ ส่วนปริมาณลาบที่เราทำนะคะ เราจะทอดทั้งหมด2กระทะค่ะ อันนี้ก็คือรอบแรกค่ะ คือกระทะแรก ตอนนี้ทอดรอบแรกกระทะแรกเราก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักเขาขึ้นไปให้สะเด็ดน้ำมัน ตอนนี้เราก็ทอดรอบสุดท้ายก็คือทอดรอบที่2ค่ะ ก็เดี๋ยวดูวิธีการทอดไปก่อนเรื่อยๆค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับเมนูลาบหมูทอดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูนี้ค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ